หี้ยด่านนี้ ด่าน
เฮ้ยด่านอะไรเนี่ย
น้ำเฮ้ย Raccoon City
เฮ้ย
ด่านใหม่ปะ
เจ็ดเค
ด่านนี้
อ้าวอ้าวอ้าวสุดยอดสุดยอดบ่นบ่นกันนะ
แล้ว แล้ว
น้ำมันยังไงนะน้ำมันหมด
น้ำมันหมดเงี้ยก็คือหมดจากไอ้ตรงช่องที่กูเติมน้ำอ่ะนั่นแหละมันก็ไม่เปรี้ยวเออแต่พอกูชงแล้วแบบเหมือนบดละเอียดไปบางทีเงี้ย แป๊บนึงมันเล้าหรือจังว่าเสียงเพลง
อาจจะแบบสะดุดเส้นเปรี้ยว
เฮ้ยใครอ่ะสีแดงๆกับมาช่วยหน่อยดิแจ็คมาช่วยหน่อย
แอปเปอร์นะ
แทปเปอร์เดินผ่านห้องกูไป เดิน
สำรวจ
นี่ไงด่านใหม่เดวิดตกใจละ
<laughs>
ผีอพาร์ตเมนต์
งั้นเลย
แล้วทีนี้พอ
มา
อะไรวะ
ช็อตไหนที่มันเปรี้ยวใช่ไหมของกูจะสังเกตว่าเหมือนมันละเอียดไป
ทางไหนแจ็ค
แล้วคราวนี้
ไม่รู้อะ
น้ำมันหลุดเข้าไปไม่หมด
ตอนนี้น่าจะอยู่ในตึก
ข้างบนข้างล่าง
น่าจะเป็นกับอุปกรณ์มึงแล้วแหละมั้งใช่ป่ะ
อืมกูก็สงสัยว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะผงกาแฟมันเปียกๆมันชื้นๆเหมือนมันอุ้ม
อ๋อกาแฟเปียกด้วย
เหมือนมันอุ้มน้ำเยอะกว่าปกติอ่ะเออก็คือ
ใครปั่นเครื่องนี้วะ
มันไม่แห้ง
อ๋อ
เสียงมันอยู่ในตึกนะ
ถ้างั้นอันนั้นเป็นเรื่องสัดส่วนละ อารมณ์เหมือนแบบสัดส่วนแบบอารมณ์แบบว่าเหมือนกับมันสัดส่วนมันไม่ค่อยดีเพราะอุปกรณ์ชงละมั้งมั้งนะ บอกไม่ถูกเหมือนกันอันนี้ ที่มึงพูดมามันก็แปลกๆ
เกมมันเล้าหรืออะ
ทำไมเพลงมันไม่หายไปสักทีมันยังแบบระยะเท่าเดิมเหมือนมันไม่ขยับตัว หรือคิดไปเอง
มันใส่ไอ้นี่มาด้วยมันใส่ออร่ามา
อ๋อ
โอเค
ที่ทำให้หัวใจเต้นเยอะๆอะ โอ้ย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 
ชั้นสองไหม
ใช่ใช่ใช่มันออกมาตรงฮอ ตรงฮอไฟไหม้อะตรงฮอไฟไหม้เมื่อกี้
โอ้
โอ้ด่านอย่างนี้แม่งเหี้ยเหี้ยพอๆกับไอ้ด่านนี้นั่นเลย Silent Hill
ทางแคบ
กูว่ามันหาทางไปไม่เจอแน่เลย
เออ
killer มันก็เลยเดินวน
ใคร เออใครมาตรงกลางหน่อยดิอ้าวไม่
ชั้นล่างเหรอ
เหยียบแถบกูเหยียบแถบชั้นล่าง
เออ กูกำลังวิ่งไปหามันอยู่เนี่ย
อ่ะเนี่ยสามรอบเงี้ยไม่ออก
เชี่ย ด่านแคบนะแคบไม่พอ ทางเดินแคบแต่ด่านกว้าง
ไอ้ตรงที่มันเป็นผ้าสีเหลืองอะ มันโดดได้
โอ้ holy shit
รอบไปรอบไปเดี๋ยวกูปั่นเครื่องต่อพัด
โอเค
ถ้ามันอิงตามแมปในเกมจริงๆมันต้องมีทางเลี้ยวขวามั้งห้องที่มันเข้าไป เป็น ระเบียงเดินยาวๆทางซ้ายเป็นกระจก
โอ้
กูอยู่ในห้องเมื่อกี้อย่าเอามันเข้ามานะอยู่
เหี้ยมากเลยทางมันยาวชิบหายอ่ะ
เออ
อืม
ถ้ามันอิงตามเกมจริงๆอ่ะ
มันเสียเปรียบมันเสียเปรียบปะเนี่ยทางอย่างเงี้ย
เจอเครื่อง
แล้ว
ปั่น
เองแล้วช่อง skill check
เลยเขาเยอะมาก
มาทืบ มันมาทืบเครื่องที่ซ่อมไปก่อนหน้านี้อยู่ตรงฮอใหญ่ฮอกลางแล้วมันไปไหนวะน่ะไปยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์มันไปรับโทรศัพท์มาวางแถบไม้นะเฮียเนี่ยระวังหน่อย
ทัปเปอร์ไปยืนรับโทรศัพท์
อ๋อเห็นกูด้วยอ๋ออ๋อไอ้เฮียน้องเห็นกูช่วยกูด้วยอยู่ชั้นล่าง
ล่างตรงอื่นเดี๋ยวกูจะปั่นต่อ
เอ้ยมึงเอามาช่วยกูก่อนอย่าให้กูลากเลยเพื่อนเอ๋ย
มึงวิ่งวนไปเรื่อยๆมันอ้อมมาข้างบนได้
โอ้น้องตามหลังอะน้องตามหลัง
แล้วแม่งเป็น First impression ของเราสี่คนด้วยนะ
เชียร์น้อง
เฮ้ยไม่เราเคยเจอ
เฮ้ยใครวะ หันหลังก็มาเดี๋ยวนี้พัด พัดอะไรแล้วไอ้กันได้ก่อนมาแล้ว
กูนี่แหละค่ะ อะไรคะนี่
กูไม่มีเปิร์กดูแลตัวเองกูกันได้ก่อน
เอามันไม่เอากูตามมันดูไปเลย
เอ้าไม่ขวางประตูให้กูอ่ะ
อยู่ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่างไว้ ช่วยกูก่อน
ไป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 
โอ้ยมึงบอกไปไปไปแม่งวิ่งไล่หลังกูเนี่ยอีน้องอาย
มึง ไม่ประเด็นคือกูเดินเบียด killer เนี่ย killer ไม่เอากู
มึงก็กันประตูให้กูเลยยืนบล็อกประตูแม่งเล้ยใช้ชีวิตมึงขวางให้กูเลย
โอ โอ้ยเพื่อนกูเนาะ
รู้เป็น
เชี่ยแม่งกลัวไม้ด้วยอ่ะ
เนี่ยกูยืนตันให้เนี่ยมันไม่ตีกูเนี่ยเอออ่ะตีกูเนี่ยอ่ะดูแลตัวเองดีๆนะคะ
เอ้ยตีแล้วอย่างนี้วิ่งนำกูสิ
ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
Basement อยู่ใต้บันไดที่ นั่นน่ะใต้บันไดที่ออกไปข้างนอก จากชั้นสองเดินลงไปข้างนอก Basement ตรง
ตึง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 
นะ
ยังอยู่ชั้นสองอยู่ไหม
อยู่
ตัวใครชั้นสองฮัลโหล
ไม่หมายถึงฆาตกร
อยู่กับกูนี่นะคะ อยู่กับกู
เหลือเครื่องสุดท้าย
ช่วยกูด้วย
โอ้ย มันน่าจะเอา หลุดเลยวันทีเดียวหลุด
ไปด้วยอย่า
ตอบแทนบุญคุณกูอีลุง
เอ้ามันล็อกกูอ่ะอีน้องอายมันล็อกกูช่วยด้วยมันไม่ให้กูออกอีน้องอาย
มึงตอบแทนบุญคุณกูก่อนมึงล่อมันไปก่อน
มันไปเอาไอ้น้องอายไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามมึงรีบพิวเร็วๆแล้วกลับมาช่วยกู
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
สงสัย
โอ้ยห้องเดิมเร็วๆ
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
แม่งวางแถบดักไว้โดดไม่ได้ด้วยเฮ้ย
กูกำลังฮิวอยู่ใจเย็น
พาดวิ่งใต้ดิน
เออห้องที่กูฮิวอยู่เนี่ยมันมี
อ้าวไอ้เชี่ยมันเหยียบแถบตัวเองควาย
เออห้องที่กูฮิวห้องที่กูฮิวอยู่เนี่ยมันมีไอ้โทเทมนะ
ครับครับ ห้องไหนเหรอ
ก็ห้องที่เราวิ่งกันอยู่ข้างในเมื่อกี้เนี่ย
มันมีโทเทมเหรอ
ถอนสิถอน
ในห้องอะไรนะห้องประธานาธิบดีอ่ะ
พูดก็พูดกูไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ในห้องสมุด
กูหลงทางไอ้เหี้ย
กูกำลังถอดโทเทมอยู่อะไร
ต้องเป็น คนที่เคยเล่น Resident Evil 2เท่านั้นถึงจะรู้
กูก็ไม่รู้กูไม่เคยเล่น
เอเคแม่งเอา map เกมมาจริงๆเลยเฮีย
มันก็จะเป็นด่านที่เหี้ยสำหรับเรา
โคตรเหี้ยเลย
คนที่เคยเล่นเท่านั้นถึงจะรู้แมปเนี่ย
เพราะว่ามัน
พัดออกขวามา
เพราะว่ามันแบบ
ขวามา
พื้นที่มันไม่ค่อยดีนะเนี่ย
โคตรจะไม่ดี
ขวามาอีกขวามาอีกขวามาอีก
มึงปั่นกันถึงไหนแล้วเนี่ย
กูปั่นเครื่องสุดท้ายจะเสร็จแล้วเนี่ย
กูได้ยินเสียง
กูจะเรียกมึงมาปั่น
กูได้ยินบั๊กอะ
บักอะไร
กู
เสียงคนปั่นเครื่องแบบข้างๆหูตลอดเวลาไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน
ดึงกูหน่อย
ตามอายไปแล้วนายอายอยู่ในห้องนี้เหรอ
ง่ายยาว
นี่มึงไม่เห็นห้องนี้เหรอ
ห้องไหนห้องมึงหรือห้องนี้ห้องที่เรากูมาแกะแท็บให้มึงเนี่ยนะ
เออห้องที่กูแกะ ที่มึงแกะ
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันไม่ให้กูออกไอ้มันขวางอะมันขวาง
โอ้หิวแป๊บ
พระอยู่ไหนวะ
เอ้ยพวกมึงขึ้นมาชั้นสองหน่อยมาช่วยกูด้วย โอ้แม่งยึกหลักอ้าวเอ้ยช่วยกูด้วย
กูกำลัง กูเปิดประตูกูเปิดประตูห้องหลังแล้วอ่ะ
กูอยู่หน้าประตูเลยเปิด
ว้ายเกือบแล้วกูแม่งเอ้ย
เอามันมา
เอ้ยชีวิตกูจะถึงคาดแล้วพวกมึง
กูช่วยไม่ได้นะ กูช่วยไม่ได้กู
จะถึงคาดหรืออะไรกูไม่รู้ที่รู้คือกูหลงทางไอ้เหี้ย
เออเดินลงมาเดินลงมามันมีทางลงมาชั้นสองชั้นหนึ่งอยู่
เออกูอยู่กระไดกลางเดี๋ยวกูลงไป
ตรงเคาน์เตอร์มันจะมีประตูทางออกอยู่กูเปิดไปแล้ว
โอเคเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์นะได้เคาน์เตอร์หน้าเนาะ
เออเคาน์เตอร์
โอเคโอเค
เคาน์เตอร์ไหนมึงรู้เรื่องอยู่คนเดียวกูไม่รู้เรื่อง
เออฆาตกรบีบป่ะกูไปแล้วนะ
เฮ้ยใครว่าวิ่งผ่านกูนั่งไงเออวิ่งซ้ายไปเคาน์เตอร์หน้าอยู่ทางซ้ายออกไปมันจะมีห้องนึงแล้ว
อาเจ๋
ฆาตกรบีบ
ก็ทะลุไปห้องใหญ่เออเห็นยัง
ไปแล้วแล้วข้าจะ
เออนั่นแหละ
ประตูออกฝั่งไหนอ๋อฝั่งนี้
หัว
ฆาตกรอยู่นี่
เฮ้ยให้มันตีทิ้งเนี่ยไม่มีนกโนวันอ่ะ เฮ้ยตีไม่โดนเลยสัตว์
อย่าแกล้งน้อง
อ้าวไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ช่วยกูก่อน
อ้าว
ไม่โดนเนี่ย
เฮ้ย
โนวัน
โอ้โห
โนวันไอ้เหี้ย
จ้า
เหี้ย รู้เรื่องเลยมันไม่มีโนวันหรอก
รออุ้มรอ
เชี่ยโคตรคอมไอ้เชี่ยเอ้ย
เอ อ เอาไงดีเนี่ย
เท่าไหร่ไม่แน่นเท่าไหร่เว้ยเชี่ยไอ้ใครว่าวิ่งอยู่ทางซ้ายกูอะใครว่าอยู่ไอ้วาง
กูนี่แหละค่ะ
คานออกคานออก
กูก็ขาดไปต่อ
คือพูดก็พูดกูหลงทางไอ้เหี้ย
มึงมาตรงทางที่กูนอนอยู่เนี่ย
เออแล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่หน้ากูมันกันประตูอยู่ไม่ให้ออก
หลังเรือ ไปหาเรือ
ไม่ได้
เออตาย
ไอ้เชี่ยไปเอาทางนั้นแทนแน่
เอ้ากูยังไม่ออกประตูนี่ว่า
เอาหลุดว่ะหลุดว่ะหลุดว่ะ
มันไล่กูออกประตูโทษที
คือพูดก็พูด
มึงออกอีกประตูไปเลยเชี่ยนี่ขวางประตูนี้ เชี่ยกูมี quest ลุงบิวไม่ต้องออกมันออกไม่ได้
มีละห้าวอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
รู้ไม่แดก
ก
อะไรนะ
ข้าว
ดอะไรกูไอ้เชี่ยกูก็แค่จุก
หิว
อะไรนะ อะไรนะไม่มี no one lock โอ้
โคตร
หิว
ไม่ทันขาดคำ
เหี้ยโคตรซิทคอมไอสัตว์อัดไว้ด้วยนะมึง
หิวหิว หิวไม่ยอมแดกข้าวไอ้เหี้ยก็เลยได้แดกตีนเรียบร้อยเลย
เฮ้ยมึงเก่งจริงอย่าอุ้มนะมึง เฮ้ยอุ้มทำไมวะ
ไม่จะไม่อุ้ม นี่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 
ไม่หลุดไม่ทันไม่ทันวิ่งไม่ทัน
โดนแทงตาย
แม่งหิ้วกูมาไกลประตูเก่ามีการใส่หน้าด้วยสัตว์
มันกัดจะให้โดนแทงตาย
ไอ้เหี้ย แล้ว perk กูแม่งไม่มี perk เอาตัวรอดเลยเหี้ย
ใส่หน้าใส่
เออสายนะ เออ นี่สายรัวๆ
บันเทิง
โคตรบันเทิง